ทำ บาปกรรมทั้งหลายมันปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรได้ดังใจ หน้าตาเราเองอยากให้มันหล่อมันก็ไม่หล่อนะ ใช่ไหมล่ะ แล้วภาษาอะไรจะไปให้คนอื่นมาได้ดังใจเราอย่างนี้ คือฝึกจิตให้มันเห็นแจ้งรู้แจ้งในอารมณ์ต่างๆนะในธรรมชาติแต่ละอย่างละอย่างว่า ถ้าเราไป อยากให้มันได้ดังที่เราคิดแต่มันทุกข์ อาตมาก็ให้กำลังใจ แม่ชีนะ นิพาเลย คือ มันก็ได้สร้างบารมี อย่าไปคิดว่าอุปสรรคคือปัญหา อุปสรรคนะตัวทำให้เกิดปัญญา เพราะว่ามันได้แก้ปัญหาแต่ละขั้นปัญญามันจะแก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆ เท่าที่อาตมาทำงานมา อยู่วัดใหม่ๆสร้างอะไรแต่ละอย่างปล่อยให้ช่างทำ ไว้ใจช่าง ช่างเข้ามาก็โม้ใหญ่เลยรับเหมาทั่วประเทศไทย พอจับน้ำเที่ยง จับกว้างยาวแม้กระทั่งศาลาหลังแรกก็ได้เรื่องเลย หลังๆมาไม่ไว้ใจเลย เหมือนกับพวก ภูมิเทวดาและพวกรับแรงมาช่วยก็ไม่รู้ ถ้ามันมาสัมผัสที่ใจว่าไม่สบายใจต้องรีบไป ถ้าปล่อยให้ข้ามวันได้ทุบทิ้ง จนมันเป็น ความรู้พิเศษขึ้นมาในใจว่าถ้าอาการนี้ต้องรีบไป ต้องไม่รอให้ข้ามวัน พอไปมันก็จริงทุกครั้ง ช่างทำผิด กว่ามันจะไปไกลขนาดคอมันจะไปไกลมากกว่านั้น ต้องรีบเลย อย่างนี้ คือมโนสัมผัส อาศัยใจสัมผัสใจ แม้กระทั่งคนจะมาหาเรา เรารู้คิดถึงเขานะไม่ใช่เรื่อง บังเอิญนะ กระแสใจเข้ามา ใจเราเวลา มันรับคลื่นสัญญาณได้ มันเหมือนกับเราหมุน เหมือนกับโทรศัพท์เรามันว่างนะใครโทรมามันก็ติดใช่ไหม ถ้าเกิดว่า สายไม่ว่าง หรือว่าคลื่นไม่ดี คลื่นไม่ดีเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ปรับคลื่นสัญญาณ คลื่นจิตวิญญาณเราใจเรา ไม่ได้รับสัญญาณพวกนั้นไม่ได้ เราจะมาจูนสัญญาณเพื่อรับ เพราะว่าคลื่นมันมีคลื่นความถี่ ความไม่ถี่ความส่งไกลส่งใกล้ต่างกันจิตเนี่ยพลังมันต่างกัน เหมือนกับโทรศัพท์แต่โทรศัพท์ก็ยังมีคลื่นไม่เหมือนกันแต่ละเครือข่าย เหมือนกันใจเราก็เหมือนกันอำนาจของจิต อันนี้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติทุกอย่าง มันไม่มีคำว่า หรือว่าคิดไปเองมันเป็นเรื่องของกฎธรรมชาติที่มันทำงานถ้าเราภาวนาเข้าไปกำหนดรู้กำหนดรู้ มันจะเห็น เห็นแล้วมันจะอัศจรรย์อัศจรรย์ใจ แต่ก็พูด ไปมากก็ไม่ได้ถ้าในหมู่คนที่เขาไม่เชื่อเขาก็หาว่าเราโม้เราบ้า นะ เราโม้เราบ้า ไอ้คนที่ ตัวเองไม่รู้เรื่องไม่คิดว่าตัวเองบ้า ไม่รู้ภาษา ไม่รู้เรื่องจิตเรื่องใจ พากันทุกข์อยู่เพราะเรื่องใจนี่แหละ เรื่องใจมันอยู่ใกล้ๆตัวแต่ใจมันอยู่ที่อื่นแต่เราไม่รู้จักมันอยู่กับมันแต่ไม่เห็นมันไม่รู้จักมันเนี่ย มันจะไปไหนจะไปเกิดไหนมันก็ไปของมันแต่เราไปปฏิเสธมันว่ามันไม่เกิด เห็นไหมเพราะเราไม่เห็นมันไปเกิดไง แต่ภาวนาไปจนกระทั่งมาเล่าให้โยมให้เล่าให้พวกโยมฟังเห็นมันเข้ามันออก เห็นมันถอดออกจากร่างกายไปอยู่ข้างนอกแล้วก็เข้ามาใหม่ เหมือนกับมันเล่นซ่อนหาเลย อ้าว มึงอยู่นี่เองวะ โกหกกูมาตั้งนาน กูก็หลงเชื่อมึงตั้งนานมึงหลอกกูไม่พอมึงหลอกคนด้วยคนอื่นด้วย หลอกคนทั้งโลก มันคนเล่นกล มันหลอกเรา เกิดแล้วก็ไม่ได้เกิดมันโกหกเรา โกหกหน้าตาเฉยว่าไม่ได้โกหก มันเป็นแบบนี้ แต่พอมาเห็นคุณค่าของการปฏิบัติอย่างนี้ทรัพย์สมบัติบนโลกไม่มีราคา มันป้องกันการที่จะไปเกิด ในภพต่างๆไม่ได้ น่ากลัว เรามีเงิน800,000 ล้านออกมาปิดอบายภูมิได้ไหมหาทั้งชีวิตที่ เอามาปิดว่าไม่ให้ข้าพเจ้าไปเกิดเป็น